โดนหมากัดมาสี่ครั้งแล้วนะครับหลวงตาแต่ละครั้งก็อาการสาหัสทุกรอบเลย หรือว่าเรามีกรรมอะไรเกี่ยวกับสุนัขหรือเปล่านะครับ
มีฮะมีกับสุนัข
ครับ
มีกับด็อกมีกับสุนัขมีกับหมามันมันไม่กัดหรอก
อืมทำไมมันไม่กัดคนอื่นมันมากัดเราอย่างเดียวเนี่ย
มันกัดเราเพราะเราไปฆ่ามันในอดีต
ครับ
เหมือนหมาที่มันวิ่งกัดรถนั่นน่ะ ไม่เห็นนะตามถนนน่ะ
อืม
มันรถโดนรถชนตาย
อ๋อ
แล้วมันก็เกิด
อดีต
ใช่
อ๋อมันแค้นรถที่ชนมัน
ใช่ มันแค้นมากเลยนะ มองมาแล้วก็รู้สึกแล้วเออ เวรกรรมมันก็จะเข้าใจเรื่องของกรรมไง
อืม
กรรมเนี่ยถ้าเราพิจารณาจริงๆเนี่ยสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเราพิจารณาเนี่ยมันจะเห็นชัดๆนะตุ
ครับ
ตัวอื่นทำไมไม่ไม่วิ่งกัดรถล่ะ
อืม
เออไอตัวเนี้ยถ้าผ่านไปนะมันต้องวิ่งกัดรถแน่ เพราะมันโดนทับตายมากี่รอบแล้วแล้วมันก็เกิดเลยไง
อ๋อ ครับ
นี่เกิดเลยมันก็ชินนะ
อืม
มึงฆ่ากูนี่ไหวรถเนี่ย <laughs> มันไม่รู้
อ๋อ
เพราะมันเป็นสัตว์นะ
ครับ แล้วอย่างการทำหมันสัตว์นะครับหลวงตาแต่ว่าเหตุก็คือเราเพื่อที่จะรักษาสุขภาพเขาในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
มันมันคุยกับมันรู้เรื่องก็ ก็ได้ถ้าคุยไม่รู้เรื่องนะ ถ้ามันยินยอมก็ไม่เป็นไรนะทุก
อืม ครับ
มันอยู่จะสภาพจิตของมันตรงนั้นน่ะ มันต้องไปบอกมันนะจะทำมันนะงนอย่างงี้ถ้ามันฟังรู้เรื่องก็โอเคอะ
อ๋อ
ถ้ามันฟังไม่รู้เรื่องนะมันบอกเฮ้ยกูไม่ได้อยากทำนะเว้ยเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นกรรมไง
อืมถ้าพูดคุยกับมันแล้วมันตอบรับมาด้วยการเห่า
หมาก็มีชีวิตนะทุก
ครับ
ผู้ที่มีชีวิตเนี่ยคือมี
ความรู้สึก
มีกรรมมาภพกรรมมาภูมิเหมือนเราเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีความอาฆาตนะ
อาฆาต
ใช่ ถ้าเราไปทำมันนะ
อืม
แต่มันไม่ต้องบอกมันนะ
ต้องบอกมันดีๆนะครับ
ใช่ต้องบอกมัน
บอกมาแล้วมันพยักหน้าก็โอเคนะ
<coughs> ใช่กระดิกหางมันไม่ยักหน้าหรอก
<chuckles>
มันสื่อด้วยหาง
อ๋อ